สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มะยูสคาร์นะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับ อยู่กันที่เดิมเลยนะฮะรามอินทราเก้าสิบ วันนี้จะพามาชมรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะฮะ ด้านหน้าผมนี้เลยนะครับก็เป็นเจ้าตัว ISUZU MU-X นะฮะ สามจุดศูนย์ DA DVD Navigator นะฮะ ปี สองพันสิบหก นะฮะ เป็นตัวเกียร์ออโต้ขับ สอง นั่นเองนะครับ ได้เป็นสีขาวมุกด้วยตัวท็อปสุดนะครับ ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะฮะ อ่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับ รถครอบครัว พี พี วี ไว้ใช้งานนะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว MU-X คันนี้นะครับ รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมรายละเอียดทั้งภายนอกและภายในของเจ้าตัว MU-X คันนี้นะครับ ในส่วนตัว MU-X คันนี้นะฮะราคาป้ายแดงเนี่ยออกตัวแรกๆอยู่ประมาณล้านสามล้านสี่นะครับ แต่ตอนนี้นะครับราคาลงมาเกือบประมาณ ห้าหกแสนเลยนะฮะ ตอนนี้ราคาขายนะครับพิเศษเลยเพียง เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะฮะคันนี้ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะฮะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ ลูกค้ามีรายได้เท่าไหร่ที่จะออกรถคันนี้คนเดียวนะฮะคันนี้นะฮะลูกค้ามีรายได้อยู่ประมาณ สามหมื่น สามหมื่น ขึ้นนะสามารถออกคนเดียวได้เลยนะครับ เพราะว่าคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับอ่านะครับเป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านั่นเองนะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ คันนี้ก็ให้มาเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลนนะฮะอ่าโคมไฟแบบใสๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟ Daytime Running Light นะโฉมนี้จะอยู่ด้านล่างนะฮะถ้าเป็นโฉมใหม่จะอยู่ตรงในโคมไฟหน้าเลยนะตรงนี้จะอยู่ ด้านล่างนะมีไฟตัดหมอกมาให้ ในส่วนตัวกระจังหน้ากันเอกกันชนหน้าจะได้เป็นสี two-tone นะฮะสีตัวรถตัดกับสีเทานะครับ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ เป็นสีโครเมียม นะฮะมีโลโก้อิซูซุอยู่ตรงกลางนะฮะตัวรถเดิมๆ สวยกริบๆเลยนะครับไมล์ไม่ถึงแสน ไมล์แปดหมื่นกว่าโลนะฮะราคาน่าจับต้องนะ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับไมล์น้อยอีกนะครับ สวยๆ รถไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะตัวรถเดิมๆมาก นะครับ บางๆ คมสันต่างๆ กริบๆเลยนะ แล้วก็ได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะครับ ในส่วนตัวล้อยางคันนี้นะยางรัดด้วยกับยางมิชลินนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับลูกค้าใช้ สอง ปีเลยนะฮะค่อยเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะฮะอลลอย two-tone แบบนี้นะครับดิสเบรกแล้วนะครับ นี่บันไดข้างก็จะได้เป็นสีเทาตัดกับสีดำด้าน กระจกพับปรับไฟฟ้านะฮะ แบบนี้เลยนะครับ ติดคิ้วกันสาดมาให้แล้ว ฟิล์มติดมาให้รอบคันประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เสา B จะเป็นสีดำด้านแบบนี้ กุญแจ smart keyless นะครับเบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมนะ เจ้าของเก่าติดกันรอยมาให้นะครับ กริบกริบเลยคันนี้นะฮะ นี่ดูนะฮะคันซุงคัสซีนะครับ ติดซุ้มลงซุ้มล้อให้เรียบร้อยนะฮะ ดิสเบรกสี่ล้อ ในส่วนตัวไฟท้ายนะใสๆเลยนะครับ เป็นหลอดไส้ยังไม่เป็น แอล อี ดี นะครับ นะ ไฟถอยตัวนี้จะอยู่ตรงกันชนหลังนะครับ แล้วก็กันชนหน้าหลังเนี่ยสีจะเป็น two-tone นะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับนะ มีคิ้ว สีโครเมียม ข้อดีของ MU-X เนี่ยกล้องถอยหลังจะอยู่จุด center เลยนะครับ จะอยู่ตรงกลางนะครับ นะ แล้วก็มีระบบ อี เอส ซี นะฮะ ระบบกันลื่นไหล เสารับสัญญาณแบบ shark fin หรือว่าครีบฉลามนะติดมาให้กระจกด้านหลังก็เป็นไร้ฝ้าแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ ในส่วนของตัวภายในนะฮะน็อตเดิร์ตต่างๆนะฮะตะเข็บต่างๆเดิมๆเลย กริบๆเลยนะฮะลูกค้านะครับผม นะภายในจะได้เป็นเบาะผ้าเอ้เบาะหนังสีดำนะฮะสามแถวแบบนี้สวยๆเลยนะครับ มีแอร์ราวมาให้มีจอตรงกลางขนาด สิบจุดห้า นิ้วนะ connect จากตัวจอด้านหน้ามาให้เลยนะครับเครื่องมือต่างๆอยู่ครบนะฮะสามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับได้เลยนะฮะรถคันนี้จอดอยู่ที่รามอินทราซอย เก้าสิบ นะครับ เปิดบริการทุกวันนะฮะ นี่ดูช่วงลงช่วงล่างนะฮะเดิมๆเลยนะครับไม่มีสนิม นะครับได้เดิมมากนะฮะคันนี้นะครับราคาเพียง เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมภายในนะฮะกริบๆเลยนะครับ นี่นะฮะหุ้มด้วยกับหนังสีดำเดินได้ได้เทานะฮะกระจกไฟฟ้าเบาะหนังแท้สภาพเดิมๆนะลูกค้านะครับมีที่วาง ที่พักแขนนะฮะที่วางแก้วน้ำนะครับแล้วก็ไม่เท่านั้นเขามีในส่วนตัวที่เสียบชาร์จแบตมาให้ครบเลยนะครับ ยู เอส บี สองช่องนะครับ จอนะฮะขนาด สิบจุดห้า นิ้วนะฮะ คลิปคลิปแบบนี้นะครับผมนะผมบอกได้เลยว่าคันนี้นะฮะน่าสนใจนะครับน่าสนใจราคาน่าจับต้องนะครับพวงมาลัย multifunction cruise control push start นะครับ นะแล้วก็เกียร์ออโต้นะฮะมีจอตรงกลางมาให้นะครับ แปด นิ้วนะฮะอ่าไปดูด้านหน้ากัน เบาะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ นี่เลย scuff plate ก็จะมีโลโก้ MU-X มาให้นะครับ นี่กุญแจจะเป็น smart keyless แบบนี้นะครับ อ่ารายละเอียดต่างๆเดิมๆนะครับเป็น Push Start นะครับมี Engine Start Stop ด้วยเวลาจอดไฟแดงนะฮะถ้าเราเปิดโหมดนี้ก็เครื่องยนต์ก็จะหยุดทำ หยุดเครื่องแต่ว่าพวกแอร์อะไรทำงานปกตินะครับนะ ไมล์ แปดหมื่นเเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสาม กิโลนะครับ อ่าในส่วนตัว ไมล์ ทิก A ทิก B มีมาให้หมด แล้วก็มีตัว เฉลี่ยค่าเฉลี่ยต่างๆมาให้นะครับ นะครับ แล้วก็มี เลนส์นะครับน้ำมันเท่านี้วิ่งได้กี่กิโลเขาจะมีบอกมาให้หมดเลย นะครับ แล้วก็กล้องถอยหลัง นะครับ มีมาให้นะครับ จอแบบทัชสกรีนนะครับนะสามารถเปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้เลยนะครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี iPod นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ Bluetooth นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับน่าสนใจนะฮะน่าสนใจมากนะครับผม นี่นะฮะแล้วก็ กระจกมองหลังเขาจะติดกล้องมาจากโรงงานมาให้เลยนะครับ นี่นะฮะเราไม่ต้องไปติดเพิ่มนะครับ มีกล้องมาให้นะครับ กระจกก็จะเป็นแบบกันแสงสะท้อนนะครับทะแยงเข้าตานะครับ สวยๆอ่ะไปดูพาไปดูห้องเครื่องกัน ในส่วนตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะฮะขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านั่นเองนะฮะนี่ ตัวเครื่องจะเป็น ดี ดี ไอ นะครับ Blue Power แล้วนะครับผม นะน็อตเดิร์ดไม่มีขยับเลยนะลูกค้า นะเบรก เอ บี เอส นะฮะ คานเดิมแก้มเดิมนะฮะห้องเครื่องแห้งสนิทเลยนะครับ ไม่มีชนไม่มีแตะมาจากด้านหน้าแน่นอนนะครับ นี่เลยนะครับตัวเครื่องจะเป็นยูโรทูแล้วเอ้ย ยูโรไม่ใช่ดิตัวเครื่องจะเป็น สี่ เจ เจ วัน นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นยูโร ยูโรสามยูโรสี่นะฮะ นี่ใครแจ้งใครรู้คอมเมนต์มาแจ้งให้หน่อยนะครับ นี่เลยนะครับฝากด้วย นะครับก็ สนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับหรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลย นะจะเข้ามาดูรถมาทดลองขับยินดีเข้ามาได้เลยนะครับเปิดบริการทุกวันเวลา เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะครับก็ขอฝากเจ้าตัว ISUZU MU-X สามจุดศูนย์ DA DVD Navigator ปี สองพันสิบหก คันนี้ด้วยนะครับน่าสนใจมากไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน ราคาพิเศษเลย เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับเครดิตดีนะครับฟรีดาวน์ได้เลยนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมะยุสคานะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ